สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มาอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านบทที่ 8 เรื่องกระต่ายกับเต่านะคะ นักเรียนไปเปิดหนังสือได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านนะคะ หน้า 68 กันนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ จะต้องอ่านออกเสียงตามคุณครูไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยค่ะ เดิน เต่าเดิน เต่าขาสั้นเดิน เต่าขาสั้นเดินช้า เต่าขาสั้นเดินไปเดินมา ต่อไปนะคะ เปิดหน้า 69 ค่ะ อ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ วิ่ง กระต่ายวิ่ง กระต่ายขายาววิ่ง กระต่ายขายาววิ่งเร็ว กระต่ายขายาววิ่งไปวิ่งมา เต่าเดินช้า กระต่ายวิ่งเร็ว ตัวหนึ่งวิ่งเร็ว ตัวหนึ่งเดินช้า มาดูสิว่า มันวิ่งแข่งกันได้ไหม ต่อไปนะคะ เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้า 70 นะคะ กระต่ายตัวหนึ่ง เห็นเต่าคลานมา ก็หัวเราะเยาะว่า เต่าขาสั้นเดินช้า เต่าจึงตอบไปว่า ถึงท่านจะวิ่งเร็ว ราวกะลมพัด และขาเราจะสั้นกว่า ขาของท่าน ก็จริงอยู่ แต่เราอยากจะลองดี เดินแข่งกับท่าน ท่านจะว่ากระไร ต่อไปนะคะ เปิดหน้า 71 ค่ะ มาอ่านตามคุณครูนะคะ กระต่ายได้ยิน เต่าท้า ดังนั้น ก็นึกกระหยิ่มใจ ตกลงจะวิ่งแข่งด้วย จึงพร้อมกันไป หาหมาจิ้งจอก บอกความที่ตกลงกัน แล้วก็ตั้งให้หมาจิ้งจอก เป็นผู้เลือกทางที่จะแข่ง และให้เป็นผู้ตัดสิน อยู่ปลายทางด้วย หน้าต่อไปนะคะ หน้า 72 ค่ะ มาอ่านตามคุณครูนะคะ เมื่อถึงวันนัด สัตว์ทั้งสองก็มา ตั้งต้นแข่ง ในที่ที่หมาจิ้งจอกชี้ให้ เต่าเมื่อตั้งต้นออกเดิน ก็ก้มหน้า คลานลัดตัดตรงไป ทีละน้อยทีละน้อย จนถึงที่สุด ฝ่ายกระต่ายถือดีในฝีเท้าของตน ว่าวิ่งได้เร็วกว่าเต่า ก็ชะล่าใจ หยุดนอนเสียไม่ออกวิ่ง ครั้นตื่นขึ้น ตกใจกลัวว่าจะไล่เต่าไม่ทัน จึงรีบกระโจน ไปโดยเร็ว ก็พบเต่าไปถึงก่อนเสียแล้ว ต่อไปนะคะหน้า 73 ค่ะ กระต่ายกับเต่าแข่งกัน ตัวหนึ่งเดินช้า ตัวหนึ่งวิ่งไว ตัวหนึ่งตั้งใจ ตัวหนึ่งชะล่าใจ บอกได้ไหม ใครจะดีใจ ต่อไปนะคะหน้า 74 ค่ะ หน้า 74 นะคะก็จะเป็นชวนคิดอ่านเขียนเรียนร้องเล่นนะคะ ข้อ 1 นะคะ ลองเรียงรูปและเล่าหรือเขียนเรื่องตามนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองนะคะ เรียงรูปนะคะ รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปที่ 4 นะคะเด็กๆลองเรียงสิคะเป็นไงคะ พอทำได้ไหมคะเรียงให้ตรงกับเหตุการณ์นะคะที่เราได้อ่านไปนะคะ ว่าเหตุการณ์ไหนนะคะ เกิดขึ้นก่อนนะคะ และเด็กๆก็ลองไปเล่าดูนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ข้อ 2 ตอบได้ไหมทำไมกระต่ายถึงแพ้เต่า ถ้านักเรียนเป็นเต่าจะท้ากระต่ายแข่งหรือไม่เพราะอะไรนะคะเด็กๆตอบได้ไหมคะว่าเอ๊ะทำไมเต่ากับกระต่ายเนี่ยวิ่งแข่งกันแล้วกระต่ายถึงแพ้เต่านะคะ ก็เพราะว่าอะไรคะ กระต่ายชะล่าใจนั่นเองใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้เต่าชนะ เพราะว่าเต่ามีความ มุมานะตั้งใจนะคะ ก็เลยชนะกระต่ายนะคะ ต่อไปนะคะ หน้า 75 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราได้ทำกันนะคะ แบ่งนักเรียนนะคะ เป็นฝ่ายกระต่ายและฝ่ายเต่านะคะ แล้วมาวิ่งแข่งกันกับฝ่ายใด มีคนชนะมากที่สุดฝ่ายนั้นก็จะชนะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะทำกันในโรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ใครรู้ช่วยตอบได้ไหม อันนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาตอบคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่าน คำถามให้ฟังนะคะ แล้วเด็กๆก็ตอบมานะคะ ตัวอะไรวิ่งเร็ว เราจะต้องดูจากรูปภาพตรงนี้นะคะ เด็กๆสังเกตในหนังสือตัวเองนะคะ รูปภาพตรงนี้หน้า 75 แล้วก็ดูว่าสัตว์ชนิดไหนนะคะ เป็นอย่างไร แล้วก็ตอบคุณครูมานะคะ ตัวอะไรวิ่งเร็ว เด็กๆคิดว่าตัวอะไรวิ่งเร็วคะที่อยู่ในรูปภาพนี้ค่ะ กระต่ายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอะไรเดินช้า ลองดูในรูปภาพนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าตัวอะไรเดินช้าคะ จะตรงกับคุณครูไหม ลองตอบสิคะ วัวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอะไรบินมา ลองดูในรูปนี้นะคะ ตัวอะไรบินมา นกนั่นเองค่ะ ตัวอะไรเลื้อยไป ตัวอะไรเลื้อยไปคะ งูใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ตัวอะไรว่ายน้ำ ตัวอะไรว่ายน้ำคะ ปลาใช่ไหม ปลาใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ตัวอะไรกระโดดไว ตัวอะไรกระโดดไวคะ กบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอะไรปีนต้นไม้ ดูสิคะ ตัวอะไรปีนต้นไม้ ลิงใช่ไหมคะ ใครตอบได้หมดเลย เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูนะคะ หน้า 76 นะคะ ลองทายท้ายเล่มกันนะคะ เดี๋ยวหน้านี้นะคะ เด็กๆตั้งใจฟังดีๆ คุณครูจะให้เด็กๆนักเรียนทุกคนนะคะ ไปทำกันบ้านนะคะ เขียนคำตอบจากหน้านี้นะคะ เดี๋ยวมาอ่านคำถามก่อนนะคะ ลองคิดลองอ่านแล้วเขียนลงสมุดนะคะ เดี๋ยวก็เตรียมสมุดไว้เลยนะคะ ข้อ1นะคะ เด็กๆต้องดูจากรูปภาพตรงนี้นะคะ และเดี๋ยวคำถามนะคะก็คือ อะไรเอ่ยร้องกุ๊กกุ๊กพาลูกคุ้ยเขี่ยหากิน เด็กๆดูจากรูปภาพแล้วจะตอบว่าอะไรคะ เดี๋ยวก็ไปเขียนคำตอบลงในสมุดนะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ดูรูปภาพนะคะ อะไรเอ่ย สีดำดำบินบนฟ้า ร้องกากา ข้อ 3 นะคะ อะไรเอ่ย ชอบกินปลา เขาแข้งเคล้าขา ร้องเหมียวเหมียว ดูจากรูปภาพนะคะ แล้วก็ตอบคุณครู ข้อ 4 นะคะ อะไรเอ่ย เลื้อยลดเลี้ยว ไม่มีขาดูน่ากลัว อะไรคะเด็กๆแล้วก็เขียนคำตอบนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 อะไรเอ่ย มีหัวยืดหดได้ ซ่อนในกระดอง ต่อไปข้อ 6 นะคะ อะไรเอ่ย วิ่งว่องไว ร้องฮี่ฮี่ คนชอบขี่แข่งกัน นี่ค่ะ อะไรคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ 7 ค่ะ อะไรเอ่ย ขยันอ่านเขียน ขยันอ่านขยันเขียน รักเรียนรู้ เอ๊ะ เด็กๆดูสิคะใครคะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเขียนคำตอบนะคะ เป็นการบ้านนะคะ เขียนลงไปในสมุดนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 นะคะ แล้วก็ตอบคุณครูมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือนักเรียนก็ไปฝึกอ่านวรรณคดีลำนำนะคะ เป็นการบ้านบทที่ 8 เรื่องกระต่ายกับเต่านะคะ แล้วก็ 2 นะคะ เขียนคำตอบอะไรเอ่ยจากหน้า 76 ลงในสมุดมาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ จะได้เก่งๆนะคะ สวัสดีค่ะ